เดอะ อาร์สยาม Presented by HILUX REVO สนับสนุนหลักโดย Hilux Revo ร่วมด้วย
สวัสดีครับผมวีเจจ๊อบจี้ครับผม
สวัสดีครับ และผมวีเจเก่งกี้ครับผม
ครับผมนี่คือปฏิบัติการทั่วไทยตามหาศิลปินหน้าใหม่ สู่สังกัดค่ายเพลงอาร์สยามนะฮะ ใน The อาร์สยาม Presented by Hilux Revo
ไฮลักซ์รีโวใช่แล้วครับนะฮะเราก็จะไปตามหาดาวดวงใหม่กันนะครับทั่วประเทศกันเลยอืม
นี่เลย ครับแล้วก็ที่ผ่านมานะฮะเราก็ลุยกันไปที่เชียงใหม่นะฮะเราก็ได้ผู้ที่เข้ารอบ final มาแล้วเนี่ยสามท่าน
อ่าใช่แล้วครับ
นั่นก็คือ อาร์ หนึ่ง นะฮะก็คือน้องวุฒินะฮะแล้วก็น้องเอื้องฟ้า
อ่า
อาร์ สอง นะฮะแล้วก็น้องฟ้า อาร์ สาม นะฮะ
ครับผม
และวันนี้ครับเราก็ลงใต้มากันนะฮะที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าโรงแรมหันษา เจ บี หาดใหญ่นั่นเองครับ
นี่เลยครับ
ซึ่งเป็นสถานที่ที่เราจะทำการออดิชั่นสำหรับผู้ที่เข้าประกวดในวันนี้นะครับ
ใช่เลยนะครับและผู้ที่ชนะเนี่ยนะฮะก็จะได้เป็นศิลปินคนต่อไปของค่ายอาร์สยามนะครับพร้อมกับรางวัลนี่เลยนะฮะรถกระบะไฮลักซ์รีโวก็เงินรางวัลอีก
ครับ
หนึ่งแสน บาทนะครับ
ครับ
รวมมูลค่านับล้านบาทกันเลยทีเดียว
ใช่แล้ว
นะครับผมนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นปฏิบัติการตามหาศิลปินหน้าใหม่พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
ครับผมไปเล
ไป
ย สวัสดีครับชื่ออะไรครับโอ้โห
ตลกด้วยฮะ
แม่มีท่าด้วย
<laughs>
ชื่อโรดครับ
คุณโรด
โรด
ครับ
คุณโรดมาจากจังหวัดอะไรฮะ
สงขลานี่แหละครับ
มาจากจังหวัดสงขลาที่หาดใหญ่เลยปะ
โอ้
ครับบิ๊กบีชครับ
บิ๊กบีชรู้จักไหมบิ๊กบีช
รู้สิ
คืออะไร
ผมคนเหนือทำไมผมยังไม่รู้จัก
หาดใหญ่หาดใหญ่
หาดใหญ่อะคิดยังไงแบบอยากจะมาเป็นนักร้องเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
อืม
ชื่นชอบในการร้องเพลง
ครับ
ตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วก็มีเป็นความฝันครับ
อืม
อืมชอบศิลปินคนไหนมากที่สุด
เป็นความใฝ่ฝัน ชอบพี่อู๋ครับ
พี่อู๋พันทาง
พี่อู๋พันทาง
ครับ
ร้องเพลงพี่อู๋ได้ไหม
อืม
กลับมาอยู่แค
เฮ้ย่เฮ้ย
แค
เฮ้ย่
เฮ้ย
ปรบมือได้
แลตาดังเคยเคย
เฮ้ย
ปุด
ยังทำเมินเฉย
ตรงกับใจไม่ซ่อนเร้นเฮ้ยผม
ไม่ต้องเล่น
เฮ้ย
ร้องได้ผมประกวดดีกว่าป่ะ
ผมจะมา
มาจาก ควนลังครับอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับมีสองอย่างครับที่ผมชื่นชอบคือทำงานศิลปะกับ เป็นศิลปินครับตอนนี้ทำงานศิลปะก็ได้ทำอยู่ครับแต่ตอนนี้ก็อยากลองดูเป็นศิลปินบ้างสวัสดีครับคณะกรรมการทุกท่าน
ครับผม
ผมชื่อนักลินทร์ศิลสันครับชื่อเล่นชื่อน้องโอมครับ
โอ้โห โอม
อ่อนหน่อยครับ
อ่าเพลงอะไรดี
จะมาร้องเพลงของพี่เดชอิสระอาสยามครับเหมือนเอาไม้ไผ่ ไปสอยดาวยอมยกธงขาวให้กับเขา
อีกไม่กี่ปี ให้รอรอพี่นะแก้วตา จงรอไม่นานหรอกนะ จะหวนคืนมา ดังคำขอร้อง
ฮักหน้าฉึกฉึกก็ใจมันเต้นตึกตึกนะ คิดถึงดึกดึกก็เลยอยากโทรมาหา
เอาละครับ
ครับผม
มาเลยเยอะเลยฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สองสาวฝาแฝดโอ้หน้าเหมือนกันมากเลยนะ
เอ้าฝาแฝดนี่ครับ
ครับผมเป็นไงบ้างเขาไปออดิชั่นมาแล้ว กรรมการเขาว่ายังไงบ้าง
เขาบอกให้ร้องร้องร้องประสานเสียงกัน
เสียงเหมือนกันไหมเวลาร้องเพลง
ไม่ค่ะสามารถอันนี้จะร้องเสียงต่ำหรือร้องสูง
นี่เสียงสูงเนี่ยทำไมถึงแบบว่าอยากจะมาประกวดกับเดอะ อาร์สยาม
อืม
ก็ชอบร้องเพลงค่ะ ประกวดที่ที่ว่าเขามีการประกวดออดิชั่น
ไม่แน่นะถ้าเกิดเป็นศิลปินเราอาจจะมีศิลปินคนใหม่ของค่ายอาร์สยามเป็นฝาแฝดกันก็ได้
คู่แรกเลยก็ได้นะ
เออ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจ๊ะจ๋าค่ะ
จ๊ะจ๋า
จ๊ะจ๋าจ๊ะจ๋ามาจากจังหวัดอะไร
มาจากสุราษฎร์ธานีค่ะ
สุราษฎร์ธานีมายังไงอะมาหาดใหญ่ยังไง
มากับรถ
รถหมายคงไม่เดินมาหรอกครับ คือคือขับรถมาเองหรือมากับพ่อแม่หรือว่า
มากับพ่อแม่
อ๋อมากับคุณพ่อคุณแม่นะฮะคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่ก็ชอบร้องเพลงเหมือนกัน
ค่ะ
ครับผมแล้วเขาบอกไงบ้างเขาให้กำลังใจเรายังไงบ้างที่มาในครั้งนี้
ก็ทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
เอาไม่เต็มที่นะลูก
นั่นยายชื่ออะไรคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อน้องลูลูค่ะลูลูมุตตาฟาค่ะ
ลูลู
ลูลู
ถามลูลูดีกว่า
ครับ
ว่าไปทราบข่าวการประกวดเดอะ อาร์สยามมาจากไหน
พอดีว่าไปซื้อชาเย็นนะคะแล้วก็เห็นป้ายขึ้นเลยค่ะ
โอ้ป้ายโปรโมทเลยนะ
ใช่ค่ะก็ไป search ดูเลยค่ะแล้วก็จำมาเลยค่ะว่าเสียงอาจจะไม่ดีแต่รีราไว้ก่อน
โอ้ย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธนัญญารักแก้วค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้ำผึ้งค่ะ อายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ จากจังหวัดกระบี่ค่ะ คือมีปัญหาเรื่องสถานที่ความเหน็ดเหนื่อยที่ต้องเดินทางมาจากกระบี่ แล้วก็ต้องมาเปลี่ยนสภาพแวดล้อมอะค่ะ เลยมีความกดดันว่าเฮ้ยมันจะเจออะไร
คือร้องเพลงอะไรคะ
คนนี้แฟนฉันค่ะ
คนนี้แฟนฉัน โอเค
คนนี้แฟนฉัน รักกันมาก่อนเธอ เธอก็เพิ่งมาเจอ รีบถอยไปเสียดีกว่า
เห็นนางเงียบเงียบกิ๊กเพียบนะคะเห็นนางเงียบเงียบนางฟาดเรียบระวังไว้นะเห็นนางเงียบเงียบกิ๊กเพียบนะคะเห็นนางเงียบเงียบนางเก็บเรียบเลยนะ
มีทองทุ่มหัวหรือใหญ่เท่าหัวไม่มีผัวก็ได้ไม่ตายหรอกนะไม่หรอกนะถ้าไม่มีผัวมีทองทุ่มหัวแล้วไม่มีผัว
ชื่ออะไรครับ
เอมมี่ฟาร่าค่ะ
เอมมี่ฟาร่ามาจากที่ไหนครับ
จังหวัดนราธิวาสค่ะ
นราธิวาสไกลมากเลย
แสดงว่าตั้งใจมาจริงๆ
ตั้งใจมากๆเลย
ชอบศิลปินคนไหนมากที่สุด
พี่จ๊ะ
ต้องให้โชว์หน่อยไหม
ผิดมากหรือไง ที่ฉันแรงและร้ายแบบนี้
ลูกคอดีสุดยอด
จำไม่ได้เลยพี่ชมอย่างเงี้ย
แหม
เก็บไว้เก็บเอาไว้
เขาต้องเก็บไว้ก่อนเก็บเสียงไว้
สวัสดีครับผมปิ๊กปณธรจิทพลครับอายุสามสิบเอ็ดปีมาจากจังหวัดสงขลาครับคือชอบประกวดมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าการที่เราได้หาประสบการณ์จากเวทีประกวดเนี่ยคือครูอย่างดีเลยในการที่จะผลักดันให้เราก้าวไปสู่การเป็นศิลปินอย่างแท้จริง
ควายบ้านอื่น กินฟางแล้วทำนาควายบ้านนี้ มองฟ้า กินน้ำตาแล้วทำใจ
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวธัญญารัตน์ชูสังค่ะมาจากจังหวัดสตูลค่ะ
มีเพลงเร็วไหมคะเพลงเร็วไหมมีเพลงเร็วไหม
เจอปุ๊บอะถูกใจปั๊บก็เลยขยับเข้าไปชิดเฉยหัวใจเลยกระโดดงับความหลอกเขานั้นจับใจฉันเป็นเฉลย
ทำไมถึงอยากเป็นศิลปินของค่ายอาร์สยามเออ
คือจริงๆตั้งแต่เด็กครับโอกาสที่ผมเป็นคนที่ขี้อายมากแล้วก็ร้องเพลงอยู่คนเดียวแล้วทีนี้ก็คือในเวทีเนี้ยผมคิดว่าผมจะสง่าแล้วก็ถือไมค์อย่างสง่าอย่างเวทีแล้วก็มีแฟนคลับอะไรประมาณนี้ครับ
คุณเก่งกี้ครับ
ครับผม
อันนี้มาประกวดแบบเป็นครอบครัวครับ
ผมก็ต้องมาครอบครัวผมมาประกวดบ้างสิครับ
ดูคุณแม่ครับหน้ายังเด็กอยู่เลยเห็นไหมฮะ
อันนี้ลูก
ฮะ
ลูก
อ๋อลูกเหรอ
สวัสดีค่ะเป็นคุณแม่ค่ะ
เป็นคุณแม่
ขอถามครอบครัวนี้หน่อยทำไมถึงแบบคิดว่าเฮ้ยวันนี้เราต้องมาประกวด
พอรู้ก็ตอนแรกคิดคิดกะว่าจะมาคนเดียวเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาคู่แข่งมาด้วยแต่ทีนี้คิดไปคิดมาถ้าเรามาหลายคนติดสักคนก็โชคดีของครอบครัวเราบอกบอกน้องสาวก่อนค่ะแล้วก็น้าสาวตั้งใจจะไม่บอกเพราะว่ามันสวยกว่า
ครับสวัสดีครับชื่อจริงชื่อนายสุรัตน์มัทชาติครับชื่อเล่นชื่อฟลองครับมาจากจังหวัดยะลาครับพอดีวันนั้นดูทีวีอยู่ครับแล้วก็ เปิดช่องสบายดีทีวีก็เลยเห็นโครงการนี้ขึ้นมาครับเลยอยากจะมาลองหาประสบการณ์ดู
เลิกงอนแล้วโทรกลับมาหน่อยนะ ไม่รู้การดาเธอเคืองด้วยเรื่องอะไร
แต่แล้วทุกสิ่งก็ฟ้องทุกอย่างว่าเกินกำลังสู้ไหว ก้อนหินอย่างฉันถึงวันต้องแตกสลาย
โอ้โหคุณผู้ชมครับ ต้องบอกเลยนะฮะว่าวันนี้ในรอบออดิชั่นนะฮะ
<laughs> ครับ อ่ะ
คึกคักมากๆ มีคนที่มาลงสมัครเนี่ยนะฮะ
ถูก โอ้โหเยอะมาก
อ่าโอ้โหเยอะอบอุ่นมากวันนี้
อบอุ่นมากๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็ต้องมาคอยดูกันนะครับว่าที่หาดใหญ่เนี่ยนะครับจะมีใครบ้างที่เข้ารอบไป
ครับผม ครับ
สิบสอง คนนะครับที่ผ่านออดิชั่นไปแล้วก็ไปแสดงสดกัน
ครับ อ่าอีกสามคน
ใช่แล้วครับ
ครับผมนะ แล้วก็รายการเดอะ
อืม
อาร์สยาม Presented by HILUX REVO นะฮะ
ครับ
ก็จะออกอากาศกันทุกวันตามวันเวลาที่ขึ้นให้อยู่ตรงนี้เลย
ถูกต้องเลยนะครับวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะครับลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับเจอกันใหม่ขึ้นรถเลย
ไปเดี๋ยวขับให้
สนับสนุนหลักโดย Hilux Revo ร่วมด้วย The อาร์สยาม Presented by HILUX REVO.